ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเติมบัตร True Money นะครับเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับสำหรับสายเล่นเกมนำไปเติมเกมได้เลย หรือว่าจะเอามาเติมเข้า True Money Wallet ในการรับรางวัลเงินสดก็ได้เหมือนกันนะครับการทำบัตร True ตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ ในส่วนของการแลกเงินบัตร True เนี่ยผมได้ทำคลิปสอนแลกไปแล้วนะครับว่าทำแบบไหนอย่างไรดูตามคลิปนั้นได้เลยนะครับเมื่อ 2 วันที่ลงคลิปไปนะครับในคลิปนี้จะเป็นการเติมเข้า True Money Wallet อีกครั้งแล้วกันนะครับจำนวน 350 บาทในการเติมเข้า True Money Wallet เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมกันเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับช่องทางในการทำบัตร True Money ฟรีนะครับก็เป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Z.com Research นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยสมัครไปแล้วนะครับก็ยังเข้ามาเล่นทำเงินบัตร True Money ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครในการใช้งานเลยเนี่ยก็จะมีขั้นตอนวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าวิธีการสมัครเนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไร ใช้งานทำเงินอย่างไรถึงจะได้รับในส่วนของบัตร True Money ลิงก์การสมัครนะครับจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครทำเงินกันได้เลยนะครับสมัครได้ฟรีมือถือก็สมัครได้นะครับทั้ง Android iOS รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ทำกันได้เลยนะครับส่วนคนที่เคยใช้งานอยู่แล้วนะครับก็ลุยแล้วก็ทำต่อได้เลยนะครับในส่วนของการเติมเงินนะครับก็คือเราได้แลกไว้แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะสอนการเติมก่อนการใช้งานอีกรอบนะครับสำหรับการตรวจสอบรางวัลที่เราได้ทำการแลกไปเนี่ยให้เรามากดตรงนี้นะครับเมนูตรวจสอบรางวัลนะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับรางวัลทั้งหมดของคุณนะครับจำนวน1ถึง14นะครับลำดับตามนี้นะครับที่เราแลกไปทั้งหมดเนาะแล้วก็มาเลื่อนดูรายการด้านล่างนะครับที่เราได้แลกไปนะครับ1คือให้เราดูยอดก่อนนะครับ300แล้วก็50 True Money นะครับอันนี้เนี่ยเขาจะให้เราเป็นรหัสบัตรนะครับเพื่อที่จะเอาไปเติมในส่วนของเกมออนไลน์หรือจะเอาไปเติมในส่วนของ True Money Wallet นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของวันที่ล่าสุดนะครับที่เขาทำการตรวจสอบนะผมได้ทำการแลกไปในวันที่ 17 นะครับเมษายนนะครับก็ได้รับการตรวจสอบในวันที่ 19 นะครับเพียงแค่ 2 วันนะครับทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้คือยอดล่าสุดนะวิธีการเติมนะครับก็กดคัดลอกรหัสบัตรตรงนี้นะครับกดค้างไว้เลย แล้วก็กดคัดลอกแบบนี้ จากนั้นก็เข้าไปที่ True Money Wallet หรือใครจะไปเติมเกมก็เข้าไปที่หน้าเว็บของเกมได้เลยโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของ True Money Wallet นะครับในการเติมเข้า Wallet เนี่ยจะมีการหักค่าธรรมเนียมนะครับจำนวน 25% ของรายได้ที่เราเติมเข้าไปนะครับทุกรายการหัก 25% ทั้งหมดนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องยอมรับในการหักค่าธรรมเนียมก่อนนะครับเพราะว่ายอดเงินที่เราได้รับมาหรือว่าแลกไปเนี่ยจำนวน 300 บาทนะครับหักค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ย 25% มันเหลือไม่ถึง 300 แน่นอนนะครับเพราะว่าเราเอามาเติมเป็นเงินสดนะแต่ถ้าเราอยากจะเอาไปขายต่อก็เอาไปขายได้กับคนที่เขารับซื้อนะครับในจำนวนเต็มหรือว่าจะโดนหักค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับวิธีการเติมนะครับก็กดที่ด้านบนนะครับในส่วนของเมนูนะครับเติมเงินเข้าบัญชีด้านบนซ้ายพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับดูทั้งหมดนะครับกดเข้าไปเลย จากนั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของ บัตรกดเงินสด True Money นะครับก็คือใช้บัตร True ในการเติมนะครับนี่ตรงนี้กดเข้าไปนะพอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอาจจะขึ้นจอสีดำเนาะให้เราวางรหัสบัตรที่เราคัดลอกมานะครับวางลงไปนะครับแล้วก็กดถัดไปได้เลยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับรหัสบัตรนะครับค่าธรรมเนียม 25% จากจำนวนเงินนะครับก็คือกดยืนยันกดยืนยันเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นในส่วนของการเติมเงินสำเร็จนะครับ225 บาทนะครับจากการหักค่าธรรมเนียม 25% โดยการหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 75 บาทเลยถือว่าการหักเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ 25% เนาะเราจะบันทึกใบเสร็จก็ได้นะครับหรือว่ากดเรียบร้อยเลยก็ได้แค่นี้นะครับในส่วนของการเติมเงินเข้าในส่วนของ Money Wallet อีก 50 บาทนะครับแล้วก็เอามาเติมเหมือนเดิมเลยกลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะครับกดคัดลอกรหัสบัตรแบบนี้นะครับแล้วก็กดกลับไปที่ True Money Wallet นะครับแล้วก็กดเติมเงินเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับในส่วนของการเติมเงินนะครับกดเติมเงินสดนะครับวางรหัสบัตรกดถัดไปนะครับแล้วก็กดยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของ 50 True นะครับจะโดนหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 12.50 สตางค์นะครับได้รับอยู่ที่ 37 บาท.50 สตางค์นะครับกดเรียบร้อยได้เลยนะครับอันนี้คือการเติมเงิน 350 บาทนะครับแล้วก็มากดในส่วนของรายการในส่วนของแอป True Money Wallet ของเรานะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของยอดรายการที่เข้ามา 2 รายการนะตรงนี้นะครับเป็นการเติมบัตรเงินสด True Money นะครับอันนี้คือยอดที่เราเติมไปนะครับก็ได้รับเรียบร้อยทั้ง 2 รายการนะครับในวันที่ 20 เมษายนนะครับอันนี้คือการเติมบัตร True เรียบร้อยนะครับต่อมานะครับกลับมาในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับ Z.com Research ในการใช้งานการทำเงินเนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 วิธีนะครับในการหารายได้นะครับ1เลยเว็บไซต์นะครับ Z.com เนี่ยเป็นการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามในการรับรายได้หรือว่าคะแนนนะครับการทำแบบสำรวจเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลด้วยเนาะบางคนอาจจะไม่ชอบในการตอบคำถามนะครับการตอบแบบสำรวจนะครับเขาจะมีงานเข้ามาให้เราทำคะแนนเนี่ยก็แล้วแต่งานว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่1คะแนน2คะแนนหรือว่า1ถึง30 1ถึง100ก็แล้วแต่ว่าเขาจะระบุมานะครับตามนี้เลยนะครับตัวนี้แบบสำรวจทั้งหมดนะครับเราก็กดดูเพิ่มเติมได้ว่ามีกี่งานมีกี่อันนะครับเราสามารถตรวจเช็คในส่วนของอีเมลของเราได้ด้วยนะครับว่ามีงานเข้ามาทำหรือเปล่าถ้าไม่มีเราก็ดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์ก่อนได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็มีวันหมดอายุด้วยนะครับก็นี่ครับมันจะขึ้นว่าหมดอายุนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 แล้วเนาะมันหมดอายุไปตั้งแต่วันที่ 18 นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำแล้วก็รับคะแนนเพิ่มได้นะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของวิธีที่2นะครับในการรับรายได้ก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับในส่วนของการถอนเงินนะบางคนอาจจะคิดว่าต้องไปแนะนำเพื่อนก่อนต้องไปเชิญเพื่อนก่อนถึงจะทำการแลกบัตร True ได้ในส่วนของตัว Z.com เนี่ยคุณจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถไปแลกบัตร True Money ได้เหมือนกันวิธีการแนะนำเพื่อนนะครับจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับเป็นลิงก์แนะนำของเรานะเราสามารถกด copy URL ตรงนี้ต่อได้เลยกดเสร็จกดตกลงนะครับจากนั้นเนี่ยนำลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ของเพื่อนๆได้เป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ก็แล้วแต่การแนะนำของเพื่อนๆได้เลยนะครับหมายเหตุนะครับคุณจะได้รับคะแนนแนะนำเพื่อนเมื่อเพื่อนของคุณทำแบบสอบถามอย่างน้อย 1 แบบสอบถามและมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเขาเขียนบอกนะครับในส่วนของผู้แนะนำมีโอกาสรับสูงสุดถึง 50 คะแนนต่อผู้แนะนำมีโอกาสรับสูงสุด 80 คะแนนนะครับก็คือเราจะได้รับแค่ 50 คนที่ถูกแนะนำเนี่ยเขาจะได้รับ 80 นะครับนี่คือการแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็ไทม์ไลน์ในการรับคะแนนนะครับเขาก็จะแบ่งตามนี้เลยนะครับก็อ่านรายละเอียดเพิ่มได้นะครับเขามีให้เราอ่านเป็นภาษาไทยเนาะในการรับรายได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำแล้วก็การรับเงินเข้า True Money Wallet หรือเราจะไปเติมเกมก็ได้ตามที่ผมได้พูดไปในส่วนของการแลกรางวัลเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของบัตร Garena Shell ด้วยนะสำหรับใครที่เล่นเกมFree Fire ROV หรือว่าเกมในส่วนของเครือ Garena นะครับเราก็สามารถแลกเป็น Garena Shell ได้นะครับมีให้เราแลกเหมือนกันนะแล้วก็กดติ๊กเป็น To Garena แล้วก็ Steam นะครับแล้วเราก็กดยืนยันนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับเป็น Garena Shell Game Card นะครับ20นะครับวงเล็บ80 คะแนนอันนี้คือเราจะได้รับ20 Shell นะในส่วนของ Garena Shell นะครับกดยืนยันตรงนี้นะครับใช้เพียงแค่ 80 คะแนนเท่านั้นนะครับผมแล้วเราก็แลกได้เอาไปเติมเกม Garena ได้เลยนะครับส่วน Steam Wallet Card เนี่ยได้รับที่ 50 น่าจะเป็น 50 ในของ Steam หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่เคยแลกนะครับจะเคยแลกแค่บัตร True แล้วก็ Garena Shell แค่นั้นนะครับเคยรีวิวไป 2 รอบแล้วสำหรับ Garena Shell ใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ